เรามาฟังเสียงพังผืดคุณหมอเน็ตเป็นหลุมมา 10 ปี วันนี้ตั้งใจบินจากจังหวัดสตูลเพื่อมารักษาหลุมสิว เคยรู้มาก่อนว่าพังผืดมันจะมีเสียงใช่ไหม
ก็ไม่คิดว่ามันจะดังขนาดนี้
เสียงที่ได้ยินเนี่ยมันก็คือเสียงที่บ่งบอกว่าหมอแนทตัดโดน เพราะฉะนั้นเสียงดังนี่เราไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าพังผืดเรามันลึกถึงชั้นกล้ามเนื้อเลยนะ สุดท้ายปลายทางก็ต้องเข้าไปกวาดมัน100หลุมนะครับ ถ้าไม่มีหมอคนไหนเข้าไปตัดอะมันจะขาดได้ยังไงอะเพราะว่ามันเหมือนสลิงดึงก้นหลุมไว้อะครับ ยังไงก็ต้องตัดสลิงอะ
ก็ไปปรึกษากับคลินิกก็แนะนำเป็น IPL เอาประมาณ 2-3 ปีก่อนไม่ตอบโจทย์เลยครับ หลังจากนั้นก็เลยคิดที่อยากจะรักษาเกี่ยวกับหลุมสิวเป็นหลักเขาก็แนะนำเป็น e-matrix 2 รอบครับ ไม่มีคนทัก ไม่มีคนบอก ทุกอย่างมันดูเหมือนเดิม แล้วเราก็รู้สึกแบบเดียวกับที่เขารู้สึกว่ามันก็เหมือนเดิมจริงๆ
เนี่ยแล้วเราว่าเลเซอร์มันจะตัดได้ไหมอะ
น่าจะต้องฝังเครื่องเลเซอร์ไว้ข้างในหน้าเลยมั้งครับ
คือถ้าเลเซอร์ตัดได้หมดเนี่ยขอซื้อคนแรกเลยนะไม่เหนื่อยด้วยเนาะ
<chuckles> หน้าสั่นกันเลยทีเดียวครับ ผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าจริงๆมันจะมีพังผืดอยู่ข้างใต้
พอเราแก้มตอบอะเราก็จะตัดยากกว่าคนที่แก้มเยอะๆนะสรีระแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะยิ่งผิวบางยิ่งหน้าตอบยิ่งตัดยากนะเคสนี้มีหลุมทุกประเภทเลยไม่ว่าจะเป็นหลุมจิกหลุมกล่องและหลุมคลื่นซึ่งมีพังผืดดึงรั้งเป็นจำนวนมากเนื่องจากสมัยก่อนเป็นสิวซ้ำแล้วซ้ำเล่าคือสิ่งที่เป็นปัจจัยทำให้เกิดหลุมนั่นเองขอบคุณคุณหมอเน็ตที่ไว้ใจให้คุณหมอแนทดูแลค่ะส่งกำลังใจให้กับคนที่เป็นหลุมสิวนะคะเพราะหลุมสิวแก้ได้ค่ะ